ครับสวัสดีครับผมอยู่กับเราทีมงานร้านอ๊อดเจริญหลังคายนต์นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาชมรถ Toyota Revo เครื่อง 2.8 ใส่ชุดช่วงล่างบรรทุก 5 ตัน เดี๋ยวเราเริ่มจากล้อหน้านะครับ คันนี้เป็นแม็กลายใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กยี่ห้อ MK นะครับผมหรือว่าของพี่เม้งนะครับผม อันนี้เป็นแม็ก MK Sport นะครับ ตัวนี้ลายใหม่นะครับ สีเทากันออกดำนิดนึงนะครับ ตัวนี้รัดกับยาง 245 45 18 นะครับ ตัวยางตัวนี้เป็นยางแดกคิงนะครับ เราโหลดหน้าโดยการเปลี่ยนโช้ค 2 นิ้วนะครับ โหลดหน้า 2 นิ้วนะครับ เปลี่ยนเป็นโช้คแกน 16 มิล ยี่ห้อ Revolution นะครับผม ข้างในเป็นสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ตัวโช้คข้างในเขาจะเป็นสีเหลืองๆนะฮะ ดูทรงฮะ เนี่ย3 นิ้วสอดหล่อกำลังดีครับเพื่อนๆ นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากล้อหลังนะครับ ล้อหลังตัวนี้ครับเป็นล้อของยี่ห้อเลนโซ่นะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อขอบ15สำหรับเพลาลอยนะครับผม ส่วนตัวเพลาลอยนะครับ แขนเพลาข้างนะครับ เป็นแขนเพลาข้างขนาด 31 นิ้ว ตัวนี้แล้วก็หัวดุมพ่นเป็นสีเขียวสะท้อนแสงนะฮะตัวนี้น็อตสวยงามครับ 6 ตัวน็อตเพลาข้างนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะฮะเปลี่ยนน็อตให้ใหม่ทั้งหมดเลย ตัวนี้เป็นน็อตเกลียวขวานะครับ ทั้งหมดเลย ส่วนลายล้อเป็นเลนโซ่ใจแอนนะครับ เป็นลายก้านคู่ บางคนเรียกลาย RPF นะครับผม รัดกับยางยี่ห้อมิชลินรุ่น XCD2 เบอร์ยางเป็นยาง 22575 R15 นะครับผม นี่ฮะ คันนี้มีดามกระบะด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่พอดีเราเพิ่งจะประกอบกระบะไป อ่ะเดี๋ยวง้างให้ดู ง้างให้ดู เห็นไหมตัวนี้นี่ฮะจะมีชุดดามอยู่ด้านในเต็มหมดเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเริ่มตั้งแต่ตัวนี้เห็นไหมเนี่ยมีเหล็กพอดีเราใส่ liner คืนได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้อ่ะขออนุญาตปิดไว้เดี๋ยว liner โก่งนะครับ อันนี้อ่ะเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูช่วงล่างด้านล่างกันนะครับ ชุดช่วงล่างคันนี้เราใส่แหนบให้เฉพาะแหนบเสริมที่เราเสริมเข้าไปนะครับ เราจะเสริมเข้าไปข้างละ7แผ่นนะจะประกอบไปด้วยแหนบกอดข้างละ1แผ่น แล้วก็แหนบ16มิลอีกข้างละ6แผ่น ก็2ข้างเนี่ยมีทั้งหมด14แผ่นแหนบที่เติมเข้าไปไม่เกี่ยวกับแหนบเดิมแหนบเดิมที่มากับรถมีมา5แผ่นนะครับ ก็ข้างละ5แผ่น เราเติมเข้าไปอีก7ทั้งหมดจะมีทั้งหมดข้างละ12แผ่น เก่าใหม่รวมกัน แล้วก็ตัวโช้คนะครับ ตัวนี้มีโช้คไขว้เราใส่ให้ทั้งหมดข้างละ2ต้นที่ไขว้นะครับ แล้วก็มีโช้คหลักอีกข้างละ1ต้นนะครับ โช้คจะมีทั้งหมด3คู่6ต้นนะครับ ก็จะมีเป็นโช้คหลักก็จะใช้เป็นมิยาโมโต้นะครับ แกน 16 มิล แล้วก็โช้คไขว้นะครับก็จะเป็น Revolution แกน 16 มิลเช่นกันปลายแหนบเราเล่นสีเขียวให้นะครับแล้วก็ตรงเต็งเป็นแบบบุลเหล็กอัดจระบีได้ ขนาด 7 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นตรงเต็งแบบบุลเหล็กอัดจระบีได้ 7 นิ้วแล้วก็ข้างล่างมีสกีแหนบนะครับ ช่วยป้องกันแหนบนะครับผม ให้อีกนะครับสกีแหนบเราเป็นสีแดงนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับช่วงล่างชุดช่วงล่างนี้เป็นงานแบรนด์โปรนะครับสำหรับเสื้อเพลา นะครับ แล้วก็ในส่วนของคอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวคอกคันนี้เป็นงานแป๊บแซมเลสนะครับตัวแป๊บเราจะใช้เป็นแป๊บเกลียวน้ำเงินแท้ทั้งหมดเลยแล้วก็แซมลวดลายสแตนเลสนี่ก็จะเป็นทับหลังสแตนเลสเหยียบข้างสแตนเลสทั้งล่างทั้งบนแล้วก็โหนท้ายสแตนเลสนะครับตัวนี้ แล้วก็ปลอกเสียบเป็นปลอกคู่สแตนเลสนะครับ เสาหน้าเสาหลังเป็นเสาคู่เสามีทั้งหมด ข้างละ5ต้น2ข้าง10ต้นนะครับ ตัวฉากเราใช้เป็นฉากหนานะครับตัวนี้ ฉากหนาประมาณ5มิลนะครับ หัวเป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะหัวเลสหมดเลย นี่ฮะ ทุกชิ้นเป็นเลสนะฮะ1 2 3 7แต่ตัวปูจะเป็นเหล็กนะฮะเพราะว่าไว้สำหรับรับน้ำหนัก ตัวนี้หัวยื่นอยู่ที่70เซน วางยางอะไหล่ได้พอดีนะครับบางคนบอกเอ๊ะทำไมไม่ทำออกมาถึงตรงนี้ถ้าเราทำหัวมายาวเนี่ยในอนาคตข้างหน้ามันจะมีปัญหาเรื่องการแอ่นนะฮะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ยาวได้สั้นสั่งได้นะฮะตัวนี้ไม่ยาวไม่สั้นพอดีฮะ ก็เป็นที่นิยมกันมากขนาดนี้นะฮะ ตัวคอกเป็นคอกสูงประมาณ 1.40 เมตรนะครับคันนี้ มีเหล็กเสียบท้าย4ชุดมีกันตกให้ด้วย แล้วก็ตัวด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีตะขอ นะเนี่ยชุดเหล็กเสียบท้ายเขา เหล็กเสียบนี้จะมีท้องช้างให้ด้วยเนี่ยฮะเราจะดัดตัวนี้มา เป็นตัวยูนะฮะแล้วก็จะแต่งลวดลายให้ด้วย อันนี้สำหรับเหล็กเสียบด้านท้าย เดี๋ยวเราไปดู ตรงเหล็กทับท้ายอีกทีหนึ่ง ตัวนี้จะมีตะขอ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า เราจะเดินฉากใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ย มีฉากติดกับฝาท้ายรถยนต์แต่แล้วเราก็จะมีตะขอตรงนี้มารัดกับตรงนี้ มีฉากพร้อมตะขอสแตนเลสแท้นะฮะ นี่เราดูตะขอนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นสแตนเลสตันนะฮะแท่งตัน ตัวนี้เป็นสแตนเลสแท้เกรด304นะฮะบางคนเรียกงานเลสเพลา นะฮะ ตัวนี้ก็จะ ช่วยดึงรั้งฝาท้าย นะครับไม่ให้เขาฉีกหรือว่าแตกง่ายนะครับ สำหรับ เรื่องงานก็ประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับ นี่ฮะเราดูความหล่อรอบๆกัน นะครับ นี่ฮะเราดูทรงรถนะฮะ น่าจะเตี้ยท้ายจะโด่งหน่อย ทรงนี้เราเข้าสวนจะสวยนะฮะ สำหรับตัวรถเครื่องยนต์ 2.8 หล่อๆครับเพื่อนๆสีขาว นี่ฮะดูรอบๆคัน ตรงนี้เราเข้าไร่เข้าสวนได้สบายๆเลยนะฮะ นี่เลย อ่ะโอเคก็ ขออนุญาตฝากผลงานนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับต้องการช่วงล่างเพลาลอยบรรทุก5ตันพร้อมกับคอกดามกระบะอย่างดีนะครับของเราก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ 097-095-155 ร้านอ๊อดเจริญหลังคายนต์นะครับทำครบจบที่ร้านอ๊อดนะครับผมฝากผลงานกันด้วยครับขอบคุณครับ